สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับ ตัวนี้เป็นฝาเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ของลูกค้าส่งมาทำลูกหกสี่นะครับ พร้อมกับข้อเหวี่ยงนะครับ ชุดนี้ผมก็จะเซตฝาให้ด้วยนะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องการให้เซตให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ข้อเหวี่ยงห้ามิลก้านสองจังหวะนะครับ แล้วก็ หลักๆเลยอยู่ที่ฝากับแคมนะครับรถนะครับ จะวิ่งดีไม่ดีนะครับ อยู่ที่ซีซีเบ้าฝานะครับ เรื่องของตัวเลขนะครับ ก็มีผลนะครับ แล้วก็รู port นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็การเซตหลังวาล์วสปริงวาล์วนะครับ ถ้าชุดฝาสมบูรณ์นะครับรถจะมาได้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ที่เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่หัวลูกสูบนะครับ แล้วก็ข้อเหวี่ยงนะครับ การไล่เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ช่วงฝาสูบเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ ก็อันนี้นะครับเราจะ เซตให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้าเอาไปนะครับ กลัวไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นรถดันโลนะครับ ก็ลูกค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นวาล์วนะครับ อ่า ซี เอ็น ซี นะครับ ก็เกรดดีอะครับ นะครับ เป็นวาล์วของไต้หวันนะครับ หลอดวาล์วก็สั่งหล่อมาพิเศษนะครับ ตัวนี้ เหนียวพิเศษเลยนะครับ เรื่องของบ่าวาล์วนะครับ ก็เป็นเหล็ก นะครับ เกรดดีเลยนะครับ อันนี้นะครับก็หลอดวาล์วนะครับ จะเข้าแบบ พอดีมากนะครับ ปล่อย ปล่อยไม่หล่นนะครับ แล้วก็จะเรื่องของความหนืดนะครับ นี่ครับ พอดีมากเลย เพราะว่าถ้าเราทำพอดีไปเนี่ย หรือว่าหลวมเนี่ยนะครับ โอกาสที่วาล์วรั่วนะครับ จะสูง แล้วก็เวลาใช้งานไปหลอดวาล์วสึกเนี่ยจะเยอะนะครับ อันนี้เราจะทำแบบ หนืดๆนะครับ smooth smooth พอดีพอดีนะครับ ก็อันนี้เป็นวาล์ว ไอ ดี นะครับ ก็ เปิดไปนะครับ ก็ ระวังช่วงบ่านะครับ นิดนึงนะครับ ถ้ารั่วก็ต้องบดหรือปาดบ่าใหม่นะครับ อันนี้ก็ ระวังหน่อยนะครับ เวลาเปิดขอบขอบนี่นะครับ บางทีเรากอเพลินๆนะครับ ไปโดนบ่าวาล์วรั่วได้นะครับ อ่า นี่ก็ให้ฟังเสียงก่อน เป็น ไอ ดี นะครับ ด้านไอเสียนะครับ ก็บ่าแข็งกว่า ไอ ดี นะครับ เพราะว่าต้องรองรับความร้อนนะครับ สีบ่าวาล์วจะคนละสีกันเลยนะครับ อันนี้ก็ นะครับ เหมือนกัน นะครับ มาดูด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังก็มีการเชื่อมพอกย้ายเกี่ยวเทียนแล้วก็พอกรู ไอ ดี นะครับ เพราะว่าชอบเปิดทะลุกันนะครับ ไอเสียก็พอกไว้ให้นะครับ อ่า การทะลุให้หมดเลยนะครับ ด้านล่างนะครับบำบัดก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่า เป็นการ modify นะครับ ที่ไม่ต้องการไอเสีย ไอ ดี ย้อนกลับไอเสียแล้วนะครับ รูบำบัดก็ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งนะครับ เราย้ายวาล์วนะครับ รูบำบัดนะครับ เราเชื่อมนะครับ จะเชื่อมอุดไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหลอดตรงนะครับ หลอดตรง ไม่ได้เยื้องหลอดนะครับ เป็นหลอดตรงเลยนะครับ ก็ การเตะนะครับ แม่นยำแล้วก็ความทนทานนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ก็รองรับนะครับ แคมนะครับ ยกได้ถึงแปดมิลนะครับ แต่จริงๆอยู่ใช้เจ็ดกว่ามิลนะครับ ช่วง overlap นะครับ สูงได้แปดมิลนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว มาเซตดูกันเลยนะครับ ฝาตัวนี้ เราก็จะเอาผ้านะครับอุดเบ้าลงไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็ เซตแบบง่ายๆเลยนะครับสปริงวาล์วก็จะใช้ของลูกค้าตัวเดิมก่อนนะครับ นอกในน่าจะเป็น โซนิกนะครับชุดนี้นะครับก็แข็งๆอยู่เหมือนกัน นะครับแล้วก็ ใส่นะครับเล็บวาล์วเข้าไปก่อนนะครับสปริงก่อน แหวนก็อย่าลืมใส่นะครับแหวนก็สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใส่ใช้นานๆฝามันก็จะสึก นะครับก็ลองแหวนไว้ด้วยก็ดีนะครับ ตอนนี้เราก็จะใส่แหวนรองเข้าไปนะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ซีลกั้นวาล์วนะครับ แหวนไม่จำเป็นต้องใส่สองตัวนะครับ เหมือนรถเดิมๆจากศูนย์เลยก็ได้นะครับเพราะว่า ระยะท้ายวาล์วมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะก็ได้แล้วก็สปริงวาล์วนะครับ สปริงวาล์ว มีการเปลี่ยนแปลงนะครับใช้ของรุ่นอื่นนะครับที่มาใส่ที่ยาวกว่านะครับ แข็งกว่านะครับก็จึงไม่จำเป็นต้องยืนค่าเดิมจากโรงงานก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นฝาที่ modify แล้วนะครับเราจะใส่แหวนกัน ฝาสูบสึกแค่นั้นเองนะครับต่อไปเราก็จะใส่สปริงวาล์วนะครับ แล้วก็เล็บวาล์วเล็บม้านะครับแล้วก็ รีเทนเนอร์นะครับใส่เข้าไปนะครับวิธีใส่ผมก็จะใช้ประแจนะครับกดเข้าไปนะครับกดเข้าไปแบบเบาๆง่ายๆนะครับ ใช้ประมาณเบอร์สิบหก สิบเจ็ดนะครับอ่ะกดเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับอ่านี่ครับมันก็จะ แข็งๆนะครับตึงๆหนืดๆแต่เดี๋ยวเราต้อง ลองหมุนแคมดูก่อนนะครับว่า มันแข็งพอไหมครับถ้าแข็งไม่พอนะครับโอกาสที่ เขาเรียกว่าวาล์วลอยนะครับช่วง overlap จะกลับไม่ทันลูกสูบนะครับ ก็โอกาสวาล์วจะชนหัวลูกสูบคดมีสูงมากนะครับ ก็ต้องลองหมุนแคมดูก่อนนะครับดูความรู้สึกว่ามันนิ่มไปไหมครับ เนี่ยครับถ้าเรามีประสบการณ์นะครับเคยไล่นะครับ เคยทำนะครับแล้วเรากดดูนะครับเราจะรู้เลยครับว่า ระยะตึงขนาดนี้นิ่มขนาดนี้นะครับวาล์วลั่นวาล์วลอยวาล์วชนแน่นอนนะครับต้องเสริมอีกอะไรอีกนะครับแต่คนที่ไม่เคยไล่ไม่มีประสบการณ์ในการไล่เลยทำเลยนะครับ ก็ให้ลองใส่เบิ้ลดูก่อนนะครับเบิ้ลค่อยๆไล่รอบขึ้นไปนะครับว่ามันวากไหมมันแก๊กไหมนะครับ ถ้าเกิดมันลั่นนะครับรอบสูงนะมันจะชอบชนตอนตอนตอนช่วงรอบสูงนะครับ มันจะลั่นลั่นขึ้นมาฟังเสียงได้ชัดเลยอันนั้นให้ทำการแก้ไขเปลี่ยนสปริงวาล์วครับเอาตัวที่แข็งกว่าใส่เข้าไปครับ ตอนนี้เราก็ ใส่ครบหมดแล้วนะครับ แคมสลักกระเดื่องวาล์วกระเดื่องวาล์วนะครับ อ่าตั้งวาล์วเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ มาหมุนดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับนี่ครับ หมุนดู ก็จะรู้สึกได้นะครับอ่ะหมุนตามเครื่องยนต์นะครับไอเสียเปิดก่อนนะครับ ไอเสียเปิดก่อนนี่ครับปุ๊บ หมุนกลับมานะครับฝั่งนี้นี่ครับ สังเกตว่าไอเสียจะเปิดก่อนนะครับและไอเสียกำลังทยอยกลับนะครับ ไอดีจะเปิดขึ้นมานะครับนี่ครับ ช่วงกลางเนี่ยห่างกันนะครับก็ใช้ได้นะครับใช้แคมยกสูงกว่านี้ก็ได้อันนี้ลูกค้าให้มา เจ็ดจุดห้า นะเนี่ย ลูกค้าซื้อแคมมาให้เซตให้ด้วยนะครับ เซตฝาเซตหลังวาล์วให้เสร็จนะครับอ่ะไปต่อครับไอเสียปิดนะครับไอดีกำลังเปิดไล่ นะครับ ปุ๊บนี่ครับก็แบบนี้ก็โอเคนะครับผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวส่งกลับไปนะครับ ก็เอาไปล้างประกอบได้นะครับตรงนี้ก็ใส่ลูกปืน นะครับประกอบไม่ติดแข้งนะครับใส่ลูกปืนปลายก้านได้เลยใส่ลูก ซี บี อาร์ นะครับไซส์ห้าสิบมิลหกสิบสี่ดันโลครับก็สนใจส่งมาทำได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ